Ratchaburi is an interesting club about what I know today, because when I saw the structure, the organization, the passion, because the passion of president is fantastic. I think this is a club where we can make a good work, because we have all for work very well and for arrive to make a good season about the target of the club. I think this club is a young club, because 15, I think 15 years, no? No, this young club, I think this club can arrive at the win the objective important, because president, family, passion, organization. I saw many, many good fans and all ingredients for arrive to take a good season.
เมื่อ 25 ปีที่แล้วนะครับ เขาได้มากับทาง AC มิลานมาแข่งที่ประเทศไทยกับทีม AC มิลานเจอกับทีมชาติไทยนะครับ เขาก็ยังจำได้นี่ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่ได้มีโอกาส มาที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนว่าทำไมถึงเลือกทีมราชบุรีมิตรผล FC นะครับ ก็เขาก็ได้มีศึกษามาบ้างเกี่ยวกับ organization เกี่ยวกับว่าทีมมีการบริหารยังไง มี ระบบยังไง มี สนามซ้อมมีทุกๆอย่างมีความพร้อมนะครับแล้วก็มีแฟนบอลที่หนุนหลังแล้วก็ด้วยปัจจัยต่างๆพวกนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่สามารถประสบความสำเร็จได้ถึงแม้ว่าทีมจะไม่ใช่ทีมที่เก่าแก่นะครับก็ถือว่าเป็น young team นะครับก็ไม่ได้มีมานานมากไม่ได้อยู่ท็อปลีกมานานมากแต่พอได้มีการพูดคุยก็สามารถรู้สึกได้ถึงความตั้งใจนะครับความทะเยอทะยานของสโมสรก็นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกทีมราชบุรีมิตรผล FC สำหรับ คำถามที่ว่าเขาเตรียมตัวมาดีขนาดไหนเรื่องของไทยลีกนะครับก็เป็นลีกที่แน่นอนแหละว่าเป็นลีกที่แข็งแกร่งนะครับแล้วเขาก็ดูว่ามีผู้เล่นในทีมนะครับที่ดีนะครับเรามี interesting players แล้วก็มี การเล่นที่ใช้ได้แล้วเขาก็เห็นว่ามีอะไรที่น่าจะปรับปรุงนะครับแล้วก็แน่นอนว่าก็ดูมาหลายเกมของไทยลีกแล้วนะครับส่วน ตอนนี้ถ้าให้มองกลับไปเมื่อ 25 ปีที่แล้วที่เขาเคยมาแน่นอนแหละว่าไทยลีกมันพัฒนาไปจากตรงนู้นเยอะมากแล้วก็เป็นลีกที่สามารถดึงดูด คนจากต่างประเทศได้แล้วก็สามารถ มีการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ก็สำหรับคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามนะฮะว่า คุณรู้สึกยังไงว่าในอดีตมีทั้งสเวนโกรัน เอริกสันมีอับรามแกรนท์มีร็อบบี้ฟาวเลอร์มีคริสเตียนซีเกอร์แต่ละคนที่มี big names นะครับมาทำในไทยลีกแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ได้ไม่ยาว คำตอบของมาโก้ก็คือ จริงๆเขาไม่อยากพูดถึง โค้ชคนอื่นนะครับเขาอยากจะโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าแต่ว่า ทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับสถานการณ์ของแต่ละสโมสรแต่ละโค้ชแต่ละคนเพราะฉะนั้นเขาไม่เชื่อว่ามันมีอะไรที่แน่นอนหรือว่าอะไรที่ไม่แน่นอนนะครับอย่างเช่นวันนี้เราเซ็นสัญญากัน1ฤดูกาล ผ่านไป3เดือนเราอาจจะต่อกันไป2ฤดูกาลก็ได้หรือผ่านไป3เดือนเราอาจจะมาทบทวนว่ามันไม่ใช่ก็ได้นะครับนี่มันคือเกมของฟุตบอลมันเป็นแบบนี้นะครับ